สวัสดี สวัสดีไอซ์ ตอนเนี้ยมึงอายุ 30 ปีแล้วนะเว้ย ตอนเนี้ยมีบ้าน บ้านตอนนี้ก็เข้าปีที่ 3 ละ จะรีไฟแนนซ์แล้ว ส่วนน้องเอิง เราก็เพิ่งแต่งงานกันมาได้ปีนึงละ ส่วนครอบครัว แม่กับป๊ายังสุขภาพร่างกายแข็งแรง ยังไปไหนมาไหนได้ แล้วก็ท่านก็แวะเวียนมากินข้าวที่บ้านบางนา ก็ทำให้เราเห็นบรรยากาศเก่าๆที่วัยเด็กที่เรากินข้าวด้วยกัน เป็นอะไรที่มีความสุขมาก แล้วก็โดนัทก็โตเป็นหนุ่ม ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูชอบออกกำลังกาย หุ่นมีซิกแพคมาก ส่วนย่าย่า ย่าตุ ย่าแล่ม ย่าเล็ก ย่าหลวย ปู่หมี อานัท อาโจ้ ก็ทุกคนน่ารัก สุขภาพร่างกายแข็งแรง ต้อนรับเราเป็นอย่างดี เวลาที่เราไปเยี่ยม ทุกคนน่ารักมากๆ ทุกคนแฮปปี้ ตอนนี้ย่าตุกับย่าแล่มก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านบางนา อยากจะบอก ส่งไปที่มึงตอนอายุ 40 อีก 10 ปีข้างหน้า ถ้ามึงยังสุขภาพดี และมีรายได้และวิถีชีวิตที่ดี มึงต้องขอบคุณกูในวัย 30 นะเว้ย เพราะตอนนี้กูขยันมากๆ งานประจำกูก็เป็น Supervisor Engineer ตอนนี้งานมันก็ถือว่าอยู่ตัวแล้วล่ะ ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็ผ่านไปได้ ส่วนเสาร์อาทิตย์ มึงก็ยังเปิดร้าน Delivery ขนมจีบซาลาเปา ต้องขอบคุณพี่ๆในหมู่บ้านแล้วก็พี่ๆไรเดอร์ที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็มึงยังเลือกโอกาสที่ดีจากธุรกิจ Amway มึงทำทั้งสองงานแล้วมึงยังเลือก Amway เหตุผลที่มึงทำก็เพราะงานสองงานนี้มันทำแล้วหยุดก็คือศูนย์ แต่มึงยังเลือกโอกาสที่จะสร้างธุรกิจ Amway เป็น Passive Income สร้างไว้ในอนาคต เพื่อที่มึงสร้างระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว มึงตอนอายุ 50 หรือ 60 มึงก็มีเงิน มีเวลาให้กับครอบครัว มีวิถีชีวิตที่เลือกได้ มึงต้องขอบคุณกูนะเว้ย แล้วก็อยากบอกทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อคนในอนาคต สู้เพื่ออนาคต อุปสรรคมันจะเยอะมากมายเพียงใดอะอย่าไปสนใจมันเลย ข้ออ้างจะเยอะแยะมากมาย มองที่เป้าหมายเพื่อน โคตรตั้งใจกับตอนนี้เลย กูรักธุรกิจนี้ แล้วก็อยากช่วยเหลือคนรอบข้างให้เขามีสุขภาพที่ดี มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น ในอนาคตกูก็มีแผนที่จะทำอสังหาริมทรัพย์ ตึกต่างๆก็อาจจะได้มีการรีโนเวทแล้วก็มาพัฒนาเพิ่ม ซึ่งก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งตอนนี้ก็รู้จักคุณลุงวิรัตซึ่งเขาทำโครงการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ก็อาจจะได้ในเรื่องการ support มาจากตรงนี้ เชื่อได้ว่าแผนที่จะทำอสังหาริมทรัพย์ก็ในอนาคตเนี่ยมีแน่นอน ก็อยากฝากวิดีโอนี้ ให้มึงในวัย 40-50 กลับมาดูวิดีโอนี้ แล้วก็ตอนนี้กูอยากขอบคุณตัวเองที่กูสู้เพื่อคนที่เรารัก สู้เพื่ออนาคต ไปแล้วเว้ย บาย